สวัสดีครับ กลับมาเจอทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ขอโทษทีที่ช่วงก่อนห่างหายไปนะฮะ แต่ว่าจะมี Vox Family ชวนชิมมาให้รับชมกันนะฮะ แก้เหงานะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ TOUKENSOGOOD อีกเช่นเคยครับ วันนี้มีข่าวข่าวของประกันสังคมขยายอายุผู้สูงวัยถึง หกสิบห้า ปีด้วยกัน เดี๋ยวไปตามข่าวกันครับกระทรวงแรงงานปรับเกณฑ์อายุผู้สูงวัยเป็น สิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เปิดรับสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ม สี่สิบ เพิ่มหลักประกันความมั่นคงแรงงานอิสระ ยกระดับคุณภาพของชีวิตนั่นเอง วันที่ เก้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสุเทพ ชิตยวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่ หนึ่ง และ สอง วงเล็บนะครับ ส่วนภูมิภาค โดยมีนายเทียนรัตน์นะครับ โทษนะครับ นางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์รองปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายทศพล กิตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นายสุคน สุวรรณศักดิ์สิน นายอำเภอเมืองชลบุรีนั่นเอง นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับณห้องแสนสุข โรงแรมบางแสงเฮอริเทล อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งนายสุเทพ ชิตยวงศ์นะครับ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่ากระทรวงแรงงานมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพประชาชน โดยการสร้างหลักประกันทางสังคมเพื่อให้สอดคล้องกับความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งประชากรกลุ่มด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มผู้สูงวัยจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการคุ้มครองทางสังคม ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนั่นเอง จากการสำรวจข้อมูลแรงงานภาคอิสระของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามีแรงงานภาคอิสระจำนวน ยี่สิบจุดสี่ ล้านคน ทั่วประเทศเลยนะครับ แต่มีเพียงจำนวน สามจุดสี่ศูนย์ ล้านคน หรือร้อยละ สิบหกจุดหกเจ็ด ที่เข้าถึงระบบความคุ้มครองประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และยังมีแรงงานภาคอิสระจำนวน สิบเจ็ด ล้านคน หรือร้อยละ แปดสิบส สามจุดสามสาม ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบความคุ้มครอง ดังนั้นเพื่อลดปัญหาดังกล่าวกระทรวงแรงงานได้มีการส่งเสริมสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในวัยกำลังแรงงานนะฮะในวัยกำลังแรงงานเออเขาเขียนหัวข้อมางงมากนะฮะวัยกำลังแรงงานเออวัยกำลังทำงานสิครับ ในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระให้เห็นความสำคัญของการมีหลักประกันทางสังคมโดยการสมัครเข้าสู่ระบบความคุ้มครองประกันสังคมอย่างทั่วถึงและเพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยนายสุเทพ ยังกล่าวย้ำต่อว่าการจัดโครงการประกันสังคม ทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และสร้างแรงจูงใจให้แรงงานภาคอิสระเข้าถึงการมีหลักประกันมั่นคงในชีวิตเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับตนเองและครอบครัวที่อยู่ในวัยแรงงานที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับด้วยการรณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้และรับสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยเครือข่ายประกันสังคมแรงงานภาคอิสระและผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีรวม สามร้อย คนซึ่งภายในงานจัดให้มีนิทรรศการเกี่ยวกับความคุ้มครองประกันสังคมสำหรับแรงงานภาคอิสระการรับสมัครการรับสมัครนะครับ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ และการออกร้านผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายประกันสังคมอีกเช่นเคยผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ แรงงานภาคอิสระและสมาคมผู้สูงวัยของจังหวัดชลบุรีอีกด้วย ซึ่งคาดหมายว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวจะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุน ให้แรงงานภาคอิสระในพื้นที่ จังหวัดชลบุรีเกิดความตื่นตัวและร่วมเป็นเครือข่ายในการสนับสนุนการขยายความคุ้มครองประกันสังคมเพื่อให้แรงงานนะครับภาคอิสระได้รับความคุ้มครองประกันสังคมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนี่ครับก็เป็นข่าวนะฮะ ที่กระทรวงแรงงานหรือประกันสังคมปรับเกณฑ์อายุผู้สูงวัยตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึง หกสิบห้า ปีคือไม่เกินนะครับขึ้นทะเบียนม สิบสี่ นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็นำร่องที่จังหวัดชลบุรีก่อนนะฮะตอนที่ทราบตอนนี้นะครับก็ลองศึกษากันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของประกันสังคมที่ เอามาฝากเอามาพูดคุยกันนะฮะสำหรับการดึงให้คนมาเข้าร่วมม สี่สิบ นั่นเอง แต่เท่าที่ผมทราบมาไม่โอเคนะฮะม สิบสี่ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะหรือใครว่าดีก็สมัครได้เลยครับนะฮะ ก็ข่าวๆมาฝากกันเช่นเคยครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีก บ่อยๆนะครับ ผมพยายามจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เสียงแหบแห้งเดี๋ยวไปรักษากล่องคอก่อนนะฮะ ก็ทิ้งท้ายนี้ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้ฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราถ่ายนี้ด้วยนะครับสำหรับผมมารุต TOUKENSOGOOD วันนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ